I lost yeah. Now let's go.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดเรือยอชคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ
Okay.
อ่ะสำหรับวันนี้นั้นผมก็จะมาจัดกันสักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเลยช่วงเวลาโบนัสไทม์มาแล้วนะอ่ะสำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่มก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แต่ในเมื่อมันเลยมาแล้วผมก็จะมาจัดค่ายเดิมของเรานะ พี จี อ่าแปะเว้นไว้ก่อนนะครับ ผมจะมาซบอกแม่นางคลีโอของเรานะครับวันนี้ เออ ตัวนี้นะครับ Secret of Cleopatra กันนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> แต่ว่าวันนี้ช่วงโบนัสไทม์มีอาแปะนะ แต่ผมมาไม่ทันผมเลยย้ายมาที่คลีโอนะครับ
Okay.
มาพกทุนมาสามร้อยเอ่อ เราจะเล่นที่เบ็ดสองบาทนี่แหละนะ ซื้อร้อยห้าสิบนะ ไหนๆก็เปิดขึ้นมาละซื้อเลยแล้วกัน เออ มาอาแปะมันแข็งแต่ไม่รู้ว่าคลีโอจะเป็นไปกับเขาด้วยไหมนะ คือไม่ได้เข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะ หลายวันแล้วนะครับ อีกทีนึง อีกทีนึง เดี๋ยวเล่นเลยอะยังไงเพื่อน อุ้ย สวยครับ มา เล่นต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> อืม ได้อยู่ครับ สวย คิวกับเก้ายังไง เอ้ย ไม่ใช่คิว วายกับเก้านะครับ
Okay.
มาเพื่อน อุ้ย สวยครับ ไปได้อยู่ วายกับเก้าสวยครับ มาแล้ว วายกับเก้า เก้ากับ Y เอ้ย ยังได้ วายกับเก้าอืม หมด จัดมาที่เจ็ดสิบบาทก่อนนะ เบาๆครับ เออ หรือว่ากรุ้มกริ่มนะ อืม scatter ยังไง เข้าไหม เข้าไหม เข้า เข้า เข้าครับ โอ้ย เอาแล้ว มีแตกในอีกแล้วครับท่าน แต่ช่วงนี้มากับการแตกในของ scatter บ่อยนะ <laughs> สามวันติดแล้วเนี่ย เอาดิ อุ้ย ได้กินอยู่ อ่ะหกสิบสองบาท โอเค ก็แต่ยังไม่ได้ทุนนะที่ซื้อไปร้อยห้าสิบนะครับ ยังไงเพื่อน เอ้ย ไม่อย่างนั้นดิ <laughs> เฮ้ย เชี่ย คือแบบ ดูดิ ว้าวยับ โอ้โห ไม่อย่างนั้น ยังไงเอ้ย เชี่ย โคตรเกลือ เออ ร้อยสี่สิบแปดโอเค ถือว่า ได้ทุนมาละที่เหลือกำไรนะครับ ยังไงช่างมันก่อนนะ ผมนึกว่าจะไม่ได้ทุนแล้วนะ อ่ะ เท่าไหร่ครับ ตัวแพงนะเนี่ย ไอ้ธงเนี่ยสองร้อยหกบาทนะ
Wow.
โอเค เฮ้ย ยังไงเพื่อน สวยครับเคไป โอ้ เก้าสิบสองบาท ค่อนข้างเกลือนะ อย่างเงี้ย เออ ไป กางเขนกับเค โอ้ย สองร้อยเจ็ดสิบสี่
Okay.
เอ้ย ไปดิ ธงมาแล้ว สวยครับ ธงมาอีก เอ้ย สองร้อยหกสิบสี่ จัดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาท โอเคนะครับ ซื้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะ
Wow.
แต่ว่าถ้าไม่แตกข้างใน นี่ แทบแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะ อันนี้ปรับขึ้นมาเบ็ดสามบาทนะครับ จัดไปที่ห้าดีกว่านะ เราซื้อที่ห้านี่แหละ
Okay.
มาครับ มาหมุนกันต่อ ตรงนี้แล้วกัน <laughs> ต้องหาขอบหามุมนะครับ คือมันมันแล้วแต่ความชอบของเรานะ
Okay.
ยังไงเพื่อน ไป ไปหยุด โอเค พอพอพอละ พอละ ไม่เอา ไป เล่นดีกว่านะ เฮ้ย อืมอืมถือว่าเพิ่มตัวคูณไปแล้วกัน โอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ยังไง แตกอีกไหม แตกอีกไหม โอ้ย เห็นตูดไวๆ เออ อย่างนั้นดิ ไปดิ ไว้กับสิ โอ้ยเชี่ย เกลือสัตว์ เอ้ย ผมขอต้องขอไปในคำหยาบด้วยนะครับ
Okay.
คือแบบ เอ้ย <laughs> ซื้อสามร้อยเจ็ดสิบห้าได้ห้าสิบสองบาท เกินไป มามามา โอ้ มัน เอ้ย เกือบไป นึกว่าไม่ได้แล้วยังจะเกลืออีก ขอให้หมุนเข้าเถอะเอ้ยหยุดหยุด โอเค เอออย่างนั้นแหละสวยครับมา ได้สิดูดิมันจะได้ไหมนะ โอ้โห หัวเป็นทีโอนึกว่าจะได้แล้วยังไงเพื่อนเพิ่มตัวคูณไปไม่เป็นไร ยังไงเพื่อนเอ้ยสวยครับมาเอาดิคิวกับวายโอ้ ดูมันทำดิทุกคนคือแบบมัน มันน่าจะได้ไหลอะแล้วมันไม่มีจังหวะไหลอะ เออมา สวยครับกางเขนกับวายวายกับกางเขน ไอ้เวนตะไลเอ้ย อ่ะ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  ตามทุนคืนแล้วกัน ขอแค่ได้ทุนนะ
Okay.
<laughs> อืม อย่าอย่าทำอย่างนี้ขอร้อง เจ็บจากแปะแล้วอย่ามาเจ็บจากนี่อีกเลยยังไงเพื่อนสวยครับเอาแล้วมา <laughs> เชี่ย ของจริงอ่ะ <laughs> สี่ร้อยแปดสิบสองโอ้ my god ได้กำไรมาร้อยหนึ่ง คือที่ผมเสียดายไม่ใช่อะไรนะเราสาปั่น ลอดความดำมาขนาดนั้นละ เราไม่ตกดำมาเท่าไหร่แล้วอ่ะเออ แล้วดูดิ ดูมันทำกับเรา มาอีกสักหน่อย <laughs> คือกว่าจะหามุมหาเหลี่ยมไม่สงสารกันบ้างเหรอ เออ แต่ตอนนี้มัน อยู่ขอบอะ ยังไงเพื่อนไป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 โอ้ย เชี่ย นั่น ยังไงเพื่อนยังไงเพื่อนเอ้ยสวยครับเอาแล้วมา โอ้ ใจหายใจคว่ำ อืม ยังไงเออเคกับวายมาสวยครับมาแล้วจังหวะนี้ สวยครับมาดิ เอ้ย ร้อยเจ็ดสิบบาทว้าวโอเคนะ อุ้ยแต่ไม่เป็นไรถือว่าคีโอก็ได้กินละดูนะห้าตัวเท่าไหร่ สองร้อยหกสิบสองเอาดิคีโอห้าตัว มาอีกเอ้ย อีกตัวเดียวอะ แต่ถือว่าได้กำไรมาแล้วนะครับมาดิมันจะฟื้นไหมขอไหว้โอ้ย โอ้โห ยังไงเพื่อนโอเคเจมา สวยครับไป ยังได้อยู่ เฮ้ยเอาดิเอ้ย สองร้อยยี่สิบห้าบาท
Okay.
เป็นครั้งแรกที่แบบ มันฝืดมาก เออเอาดิ สวยครับไปแล้วคูณห้าสิบสามไปแล้วตอนนี้อุ้ยมา ถึงไม่แพงแต่ขอแรงๆหน่อยแล้วกัน อืมหมดไปแต่คูณหกสิบเอ็ดนะครับมาดูกัน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดบาทโอเค
Okay.
ขึ้นพันละ ถือว่าดูดี <laughs> เฮ้ย วายครับวายอุ้ยได้อยู่ครับเจกับสิบขอวายขอวาย อุ้ย สิบยังได้ไปต่อนะสิบอ่ะ โอ้โห หกร้อยห้าสิบสี่บาท
Wow.
เอาแล้วครับตอนนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้าบาทนะ
Wow.
โอ้ ถือว่าตอนนี้ได้กำไรมา สองพันแล้วนะครับ แต่เราก็จะไปต่อนะ แต่มันโคตรเคี้ยวอ่ะ มาเพื่อน <laughs> จะหวังของฟรีนี่มันยากเย็นนะ มาครับมาครับ มุมซ้าย
Okay.
<laughs> อ่ะ เรียบร้อย ก็นะ มันจะให้เขียวล้วนก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับมันก็คงต้องตกดำบ้างเป็นธรรมดา ยังไงเพื่อน ได้ไหมได้ไหมสแคต ซื้อไปอีกทีแล้วกัน ดำได้แต่อย่าดำบ่อยนะย้ายมุมครับมาขวาแล้ว ยังไงเพื่อน ไป อุ้ยเอาดิสวยสวยสวย เออมา อีกทีนึงอีกทีนึง โอเคได้แน่นอน โอ้ ยังไงอืมได้ครับเอมา โอ้ <laughs> เฮ้ย โอ้โห เออมา สักทีเถอะนะขอร้องยาวๆ มาครับ J หรือ Y ได้ J อยู่ Y หรือ J ได้ J อยู่ ยังไงอุ้ยมันเฉียดไปนิดเดียว หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาท แต่มันคูณยี่สิบห้าไปละมา เรายังมีความหวัง โอ้ ไม่ โอ้ย หกสิบสอง อย่างน้อยขอทุนคืนนะนะเพื่อนนะสวยครับเอมาแล้ว อืม เอ้ยเอาดิ มา scatter แน่นอน scatter สองร้อยห้าสิบเก้า
Okay.
รวมที่สี่ร้อยเก้าสิบสามบาทก็ <laughs> ได้กำไรมาอีกหนึ่งร้อยนะทุกคน อ่ะผมปรับ bet สิบบาทแล้วกันซื้อเลยนะไม่ป่งไม่ปั่นแม่งละ
Okay.
อย่างเคี้ยวอ่ะ มา อ่า ขวาเหมือนเดิม
Okay.
เอ้ยได้อยู่แพงอ่ะมันต้องลุ้นนะ เชี่ย เฮ้ย มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นดิ ไป เพื่อน เอ้ยเอ้ย ยังไงไปเอ้ยเอ้ยโอเค เริ่มเลยแล้วกัน โอ้ ไวไวไว ยังไงเพื่อน วายวาย วาย เอออย่างนั้นดิ วายหรือสิบ เอ้ย ยังได้ครับยังได้ มาดิวะ เอออย่างนั้นดิ โอ้ สองร้อยแปดบาทโอเค
ว้าว
นกนกกับนกมาครับนกกับนกคือนกกับนกมา <laughs> เฮ้ยไม่ใช่นกตัวนี้ อันนี้มันคือแมงตับทอง ห้าร้อยยี่สิบแปดบาท โอเคถือว่าเรา ได้ทุนมาแล้วนะเกือบไอซื้อไปสิบบาทเนี่ยนะครับ
Okay.
โอ้ย เอาดิ หมดความหวังนั่งน้ำตาลิน มาว่าธง อะไรวะเนี่ย สี่ร้อยหกสิบห้า
Okay.
โอเคขึ้นพันอยู่ โอ้ย อะไรวะ <laughs> เฮ้ย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้าบาท มันเป็นเกมที่ผมเล่นแล้วแบบ เนี่ยผมไม่เคยเล่นจนถึงที่มันถามคุณจะกดคอมโบหรืออะไรเลยนะ น้อยมากนะที่มันจะขึ้นแบบเนี้ย เออ อย่างเหนียวอะ สวยครับสวยหยุด เฮ้ยหยุดก่อนเพื่อนเฮ้ย
ว้าว
ซื้อแพงอย่าเพิ่งประมาทนะยังไง โอ้ ยังไงเพื่อนอย่างน้อยก็ขอให้ สามพันก็จะไปละ
Okay.
นะขอร้อง และอ้อนวอนเธออยู่เสมอ โอ้ย ไม่เคยเล่นแบบเหนียวหนึบหนับขนาดนี้นะ สวยครับไปธงวายกับธงธงกับวายสวย ธงกับวายสวยครับเอ้ยมือ <laughs> มือลั่น เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดบาท มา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  โอ้ยไม่ทำอย่างนั้นดิ สวยครับมาเก้ากับกางเขนกางเขนได้อยู่ โอเคถือว่าตัวแพงอย่างนั้นแหละเพื่อน เอ้ย พันเอ็ดสี่สิบแปด อ๋อถึงว่า เอาแล้วดิ ยังไงเพื่อน <laughs> เฮ้ย scatter ตัวร้าย เท่าไหร่เพื่อน สามร้อยสิบ
Okay.
อีกสองทีนะ โอ้ย ได้อยู่ครับ เอ มามา สวยครับ ไป สวยครับ ไป ไปต่อขอร้องแล้วนะ หนึ่งพันสี่สิบ โอเค ไม่ไหว ยังได้อยู่ครับ มาดิ เท่าไหร่ สี่ร้อยแปดสิบบาท ว้าว โอเค นะ สามพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด
Okay.
โอเคนะครับ ผมพอแล้วนะ คือไม่เคยเล่นอะไรที่แบบ มันเหนียวขนาดนี้คีโอนะสำหรับผมนะครับ คือก็ยังไม่ได้แก่แต่แม่งโคตรเหนียว โอ้ แต่ก็ถือว่าทำกำไรนะครับ อ่า จากทุน สามร้อย นะ ตอนนี้มันเป็น สี่พันเก้าร้อย ผมก็ได้มา สี่พันหกร้อย แล้วนะครับ คือมันก็ทำให้เราได้รู้นะครับว่า เรามาเล่นเนี่ย มันเส้นทางมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ตลอดนะครับ คือ ไม่ได้เข้ามาแล้วแบบโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะนะครับ คือบางทีมันก็แบบเนี่ยแหละ มีฝืดมีเหนียวกันไปนะ อ่ะสำหรับใครนะครับที่อยากเข้าร่วมกลุ่มโบนัสไทม์นะ อย่าลืม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ อ่า มาพูดคุยมาสนุกสนานเฮฮากันครับ หรือใครที่อยาก เอ้ยไม่ใช่ดิ หรือใครนะครับที่เข้ามาดูมาชมนะ เกิดชอบเกิดถูกใจยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจดวงน้อยๆให้ผมคนนี้ก็ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมต้องขอตัวลาเท่านี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ